เรียนรู้นะไม่ใช่ให้แค่
ฉันบอกแกแล้วว่าอย่ามาร้านนี้พวกนี้
มันใช่เลยใช่ไหม มันใช่เลยอ่ะประโยคนี้เราพูดไปเรื่อย
ฉันบอกแล้วไม่ให้มาร้านนี้ก็ไม่เชื่อเรา
ไม่ได้ครับยังอยู่เหมือนเดิม
ฉันบอกแล้วไม่ให้มา
อยู่เหมือนเดิมครับอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเอาลองเปลี่ยนคนครับ
แกไปไหนมากลับมาป่านนี้
เฮ้ยเหมือนที่บ้านเลยนะ
เธอไปไหนมาทีหลังบอกฉันหน่อยได้ไหมทำไมกลับดึกจัง
ก็ยังอยู่อยู่ดีนะก็ยังอยู่อยู่นะโอเคไม่เป็นไรครับคือมันอยู่ไกลๆอ่ะโอเคมันอย่างนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ กินเวลาช่วงอื่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสื่อสารเนี่ยนะฮะ นอกจากฟังให้เป็นว่า อันนี้ผมให้บทประสบการณ์ผมนะ เวลาผมคุยในที่ประชุมนะหรือว่าคุยกับลูกน้องผมเนี่ยเวลาประชุมกันเนี่ยคุณเชื่อไหมว่ามันจะมีข้อมูลอย่างน้อย3ประเภทเข้ามา คือเป็นข้อเท็จจริง เป็นความรู้สึกเป็นความคิดเห็น ทุกครั้งในเวลาประชุมพวกผมจะถามอย่างเช่นไอ้ที่พูดมานี่ข้อเท็จจริงนะหรือว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นหรือว่าคุณรู้สึกไปเอง ปรากฏว่าพอเรากรองอย่างนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยนะฮะการประชุมจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็จะนะฮะไม่ทะเลาะกัน แล้วก็ไม่เกิดความขัดแย้งกันรวมทั้งในคลิปวิดีโอที่ว่าเหมือนกันเมื่อกี้นะน้องคุณกัปตันธีระกับคุณพลอยเชอร์มาเนี่ยนะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับทีนี้มาครับอีก10 นาทีที่เหลือนะครับเรามาดูสิครับว่าโอเค จริงๆแล้วเนี่ยภาษาจีนเนี่ยใครเรียนภาษาจีนมาบ้างครับใครเรียนภาษาจีนมาบ้างภาษาจีนเนี่ยคำว่า ฟังเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการรวมศัพท์ รากฐานของภาษาจีน3คำ แต่ผมพอดีผมไม่ได้เรียนภาษาจีนนะเพียงแต่หน้าบังเอิญไปละไม้เหมือนแค่นั้นเอง นะ ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันรวมด้วยคำ3คำก็คือคำว่าหูตาและใจความหมายก็คือว่า เวลาเราฟังเนี่ยอย่าฟังเพียงแค่ ผ่านหู แต่เราให้ใช้ตาดูด้วยอย่างเช่นเขาแสดงท่าทางเราจะได้รับรู้ body language เขานะครับแล้วไปฮะใช้หัวใจของเรา heart เราเนี่ย กลั่นกรองอีกทีหนึ่ง นะฮะถ้าเมื่อกี้เนี่ยเราดูจากคลิปวิดีโอก็พลอยไม่รู้อ่ะพลอยรู้สึกว่าพ่อแม่พี่คงไม่อยากให้เราแต่งงานกันแสดงว่าลึกๆเขาคงมีความรู้สึกอะไรบางอย่างใช่ไหมเราก็ควรจะถามให้เป็นฟังความคิดเห็นเขาก่อนนะครับ เอาละครับทีนี้มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะจบกันแล้วครับเขาบอกว่า จอร์จอีลิกเนี่ยนักประพันธ์นะครับเขาได้พูดไว้ว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรหากไม่ใช่เพื่อช่วยให้คนอื่นนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ สิ่งที่อยากจะบอกว่า คุณตันภาสกรนทีเนี่ยนะฮะ เขา ตอนหลังเนี่ยเขามาตั้งมูลนิธิตันปัน บางคนอาจจะทราบแล้วมูลนิธิตันปันก็คืออะไรครับมูลนิธิที่เป็นไงครับ
จะช่วยเหลือพวกทหารพวก ที่เขาเพิ่งไปพัก
ใช่คือ
ที่จัดกีฬามาค่ะแล้วก็เขาเห็นมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บที่ลงไปช่วยทางด้านภาคใต้แล้วเสียชีวิตด้วยทั้งครอบครัวทั้งอะไรเขาก็จะเอาเงินมูลนิธิที่เขาทำเนี่ยเอามาช่วยเหลือพวกครอบครัวอะไรให้กับพวกทหาร
ครับคืออย่างนี้ครับคุณตันเขาตั้งเป้าไว้ว่าอย่างนี้ครับว่าเขาจะเกษียณอายุตอน 60 โดยเขาจะย้อนเวลากลับก็คือว่าพออายุ 60ปุ๊บธุรกิจทุกอย่างที่เขาทำนะเขาจะกำไรไว้แค่ 10% แล้ว 90% เนี่ยจะโยนกลับมาที่มูลนิธิตันปันบริษัทมูลนิธิตันปันนะครับโดยบริษัททั้งหมดเนี่ยเขาตั้งชื่อใหม่ว่าบริษัทไม่ตันจำกัดนะฮะแล้วก็ทำกำไรมาเขาจะเก็บไว้ 10% แต่สมมุติว่าก่อนหน้านี้เขาจะค่อยๆทยอยก็เริ่มจากเท่าไหร่ครับ เขาเรียกอะไรนะ 50% นะครับแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือ 90% คืนให้กับ สังคม เขาบอกว่าเขาได้ให้แนวคิดจากอันนี้จากวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็นคนที่เล่นหุ้นแล้วก็รวยมากที่อเมริกาเขาก็ตั้งมูลนิธิขึ้นมาว่าใครที่คิดว่า ขาดทุนทรัพย์แต่เนื่องจากอยากจะหา มีโอกาสอยากจะทำนู่นนี่ติดขัดเรื่องทุนทรัพย์เนี่ยนะ ทำเรื่องเสนอมาที่เขาแล้วเขาพิจารณามีความเป็นไปได้เขาจะให้เงินเลย ให้ตามที่คุณขอเลย แล้วก็จะช่วยประคับประคองทำจนคุณประสบความสำเร็จ เพราะอันนี้ถ้าเกิดย้อนกลับมาพอดีเวลาไม่มีผมก็เลยไม่ได้ให้ดูประวัติคุณตันแล้วกันนะก็เล่าให้ฟังว่าแกก็เมื่อกี้ก็เล่าไปบ้างแล้วในจบแค่ม.3 นะครับผมนี่คุณตันเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เขาเป็นเด็กๆเนี่ย เขาเป็นลูกคนจีน พ่อเขาเรียกเขาว่าตันเพราะว่าเขาเกิดมาเขาอ้วนๆป้อมๆตันๆเขาเลยเรียกเขาว่าตัน เวลาเขาไปเรียนหนังสือเนี่ยก็เป็นไงมีแต่เพื่อนล้อว่าเป็นไงไอ้สิ้นคิดไม่มีทางไปไอ้ คืออับจนอะไรต่างๆเขาก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเขาก็ไปถามพ่อเขาว่าทำไมตั้งชื่อเขาว่าตัน พ่อเขาบอกทำไมเหรอ เขาโดนเพื่อนล้อเนี่ยอยากเปลี่ยนชื่อคนอื่นจะได้ไม่ล้อ พ่อเขาบอกว่าอันนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ลูกนะแต่ความหมายที่พ่อมองเนี่ยก็คือว่าหมายถึงว่าอะไรครับ มั่นคงหนักแน่นผลักไม่ล้ม ทะลุทะลวงไม่เข้า คนเรามันอยู่ที่ความคิดถ้าเราคิดว่ามัน เป็นความหมายนี้มันก็คือความหมายนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นคงเราไปเชื่อ คนก็ต้องเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเขาก็เลยโอเคไม่เปลี่ยนชื่อแล้วเขาก็ทุกวันนี้เป็นไงครับ ก็ไม่ต่างเขาทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ นี่ฮะ เขาจับมือกับ JSL JSL ช่วยเป็น recruiter ให้เขา คัดเลือก The Nine Challenger คือคน 9 คน ที่จะมาเรียนรู้หลักการบริหารงานหลักการตลาดกับเขาเขาต้องการแค่ 9 คน แล้ว 9 คนนี้เขาจะโคลนนิ่งจนเก่งๆแล้วเขาจะให้ไปทำธุรกิจในเครือเขาและแข่งกันวัด KPI ว่าใครทำกำไรได้เท่าไหร่แล้วเงินกำไรส่วนนี้เขาก็กลับมาที่บริษัทมูลนิธิแล้วก็ช่วยเหลือทุกคน นะครับตอนนั้นเนี่ยพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมเข้า Facebook เลยนะผมก็จะสมัครนะแต่มันไปติดขัดว่าเขาต้องการอย่างเช่นเด็กจบใหม่หรืออะไรเขาบอกคนที่มีประสบการณ์มีอะไรแล้วเนี่ยก็คือว่าคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็บอกมาอย่างเงี้ย คุณไปเอาเสือมาหนึ่งตัว ต่อให้คุณก้อนขนเสือทิ้งแต่ลายเสือมันยังติดตัวอยู่ เขาไม่เอาเขาต้องการคนที่เหมือนผ้าขาวเลย แล้วมาพวกเขาจะเป็นคนแต้มสีอะไรเองมัน แต่ผมเข้าไปดูเนี่ยเขามีคำถามมีเกมให้ทำเลยนะน่าสนใจมากนะครับเขาต้องการคัดคนหลายๆอย่างนะครับคัดคนที่มีความไม่ท้อถอยด้วยนะฮะนี่ก็คือคุณตามเพราะฉะนั้นองค์กรก็ต้องการคนที่เป็น role model หรือเป็นคนต้นแบบนะครับในการที่จะทำให้ องค์กรนั้นอยู่รอด เก่งแล้ว ต้องก๊อปปี้คนเก่ง รู้แล้วต้องถ่ายทอดรู้แล้วต้องบันทึกทิ้งไว้ให้กับองค์กรเพราะฉะนั้น 4H สำหรับ role model ในการเป็น คนต้นแบบขององค์กรนะครับก็ประกอบไปด้วยสุขภาพเรื่องของ สมองหัวนะครับเรื่องของใจและเรื่องของมือ มาพบนี้ครับว่าองค์กรเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ย คนเป็นต้นแบบไม่ได้เพราะไม่ครบ4ด้าน4ด้านก็กระจายไปอย่างละ2ก็เป็น8เราพบนี้ครับว่า บางที living คือการใช้ชีวิต เป็นแบบอย่างไม่ได้ เฮ้ยอย่าสูบบุหรี่เชื่อพ่อบุหรี่มันไม่ดีแต่พ่ออัดเอาอัดเอาลูกเชื่อไหมครับไม่เชื่อ being แปลว่าอะไรครับการวางตัวการทำตัว มันน่าแปลกนะครับองค์กรพอเราเริ่มทำงานเนี่ยเราถูกกฎระเบียบ บังคับทุกอย่างเลยแต่พอเราเริ่มตำแหน่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆเขาเริ่มให้เกียรติเราว่ากฎระเบียบเหล่านี้คุณควรจะติดตัวไปแล้วแต่เราเข้าใจผิดบอกว่าโอเคเช่นผู้จัดการไม่ต้องตอกบัตรไม่ต้องมาอะไรเงี้ยปรากฏผู้จัดการเริ่มไหมฮะ being ทำตัวไม่ดีคือมาสายบางคนทำงานลูกน้องทำงานเป็นกะนะครับกะเช้ากับกะค่ำแต่หัวหน้าทำงานเป็นกะเหมือนกันกะมาสายกับกะกลับก่อน อย่างนี้ก็เป็นต้นแบบไม่ได้เคยไหมฮะกะมาสายกับกะกลับก่อน
ที่องค์กรเราไม่มี
ไม่มีดีมากครับคือกะไม่มากับกะมาโอเคมีเหลือก็สองกะดีๆฮะกะมากับกะไม่มาโอเค
ของเราไม่มีตัวอย่างแบบนี้เลย
ดีมากครับ ตามหลักจิตวิทยาแล้วเขาบอกว่าอย่างเช่น ถามหมอนพพรครับเพื่อนผมฝากมาถามตามหลักจิตวิทยาก็คือเพื่อนก็คือตัวเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นบอกว่าองค์กรผมไม่มีบางทีก็บอกว่าโอเคองค์กรเราก็มีเหมือนกันแหละ นะตามหลักจิตวิทยานะโอเค
นั่งฟังข้อนี้นะ
<laughs> ข้อสองครับ Head ก็คือสมองหรือเป็นไงฮะความคิดความอ่าน สมองมีไว้คิดสิ่งใหม่ๆเครือ CP มีคนสามประเภทเขากำหนดไว้เลย คิดฝันสร้างฝันและสานฝัน คิดฝันก็คือคิดอะไรที่ไม่เคยมีในเครือ CP จึงเกิด เทเลคอมเอเชีย เกิด True Corporation นะนี่คืออย่างนี้คิดฝันต่อมาสานฝันสานฝันหมายความว่าไงครับ คิดฝันสร้างฝันก่อนสร้างฝันก็คือหมายความว่าเอาความฝันนั้นมาทำให้เป็นความจริง ล่าสุดตอนนี้ครับเขาบอกว่า 7-Eleven ไม่มีคู่แข่งแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่มีคู่แข่งมันจะไม่พัฒนาถูกต้องเขาก็เลยคิด CP Freshmart ขึ้นมา สร้างศัตรูขึ้นมาข้างตัวเอง CP Freshmart ก็ลำบากเพราะเป็นไงครับไม่รู้จะหาโมเดลธุรกิจยังไงมาสู้กับเซเว่น ใหม่ๆก็ก๊อปเซเว่น แต่ เขาก็ research ไปเรื่อยๆในที่สุดเขาพบแล้วครับว่า ชีวิตของคนส่วนใหญ่ถ้ามีเวลาก็เป็นไงครับดูหนัง ไปห้าง ทีนี้พอไปห้างพวกค่าใช้จ่ายมันก็เยอะอาหารการกินก็แพง บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากใช้ชีวิตแบบนั้นแต่ถ้าเกิดสามารถลดค่าใช้จ่ายได้จะดีกว่า ก็ปรากฏว่ามีการซื้อหนังแผ่นมาดูแล้วก็พบว่าหนังแผ่นที่ดูส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหนังพวกผ่อนคลายพวกตลกบ้างอะไรบ้างก็เลยเอาพรีเซนเตอร์คือเท่งกับโหน่งมา แล้วก็เสนอเมนูอาหารที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์โดยไม่ต้องไปกินที่ห้างนั่นก็คือพวกสเต็กสุกี้อะไรพวกนี้นะฮะปลาดอลลี่อะไรเงี้ยที่มันดูหรูๆหน่อยซื้อ2แถมโหน่งฮะเห็นไหมปรากฏว่ายอดขายดีมากกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเขาเริ่มวาง positioning ได้ว่าเขาจะแตกต่างจากเซเว่นยังไงเห็นไหมฮะคิดฝันสร้างฝันและสานฝันสานฝันก็คือไงฮะทำให้ธุรกิจมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วในอนาคตอันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการกับ CP7 ที่ Southern America นะครับเครือ CP7 ประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้เป็นต้นแบบให้กับ แฟรนไชส์ทั่วประเทศนะครับนั่นก็คือ เคยเปิดแค่7 โมงปิด5 ทุ่มเปลี่ยนเป็น24 ชั่วโมงโดยคุณธนินเป็นคนขอแก้สัญญา โดยมีข้อมูลทางการตลาดอะไรต่างๆเขาใช้เวลานานนะ3 4 5 ปีถึงจะแก้ได้สาขาแรกคือที่พัดพงศ์เพราะเขาเห็นว่าเวลานอกเหนือจาก5 ทุ่มแล้วมันมีอาชีพที่ยังต้องการใช้บริการอยู่ ต่อมาครับก็คือแก้เรื่องรัศมีของเซเว่นเดิมก็คือ2 กิโลเมตรในรัศมีต้องไม่มีร้านเซเว่นเพื่อให้อยู่กันได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับตามแนวถนน แล้วก็แก้เป็นว่าแค่200 เมตร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีเซเว่นทุก200 เมตรแล้วก็2ฝั่งก็จะมีเซเว่นเห็นไหมฮะแล้วต่อมาก็จะแก้ครับว่าเซเว่นจะต้องไม่ใช่แค่ชั้นเดียวจะต้องเป็น3ชั้น ประกอบไปด้วยอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ประกอบไปด้วยร้านเบเกอรี่ประกอบไปด้วยร้านขายยา ตอนนี้ก็เริ่มมีบริษัทอย่างเช่นบริษัทคัดสรรใช่ไหมทำพวกเบเกอรี่ เซเว่นเคยผิดพลาดไหมเคยครับเคยทำเซเว่นทูเดย์หรือบุ๊กสมัย ก็เพราะว่า research มาแล้วมันไม่ใช่ เป็นการ research ที่ถูกหลอกลวงบอกว่าต่อไปต้องเป็นสังคมอุดมปัญญาคนอยากจะอ่านหนังสือล่าสุดประเทศไทยกรุงเทพมหานครได้เป็นเมืองแห่ง หนังสือโลกตอแหลทั้งนั้น กรุงเทพน่าเที่ยวที่สุดตอแหลทั้งนั้นผมว่าไปซื้อมาแน่นอนฝรั่งยังบอกเลยทำไมถนนหนทางบ้านคุณอะฟุตบาทไม่ทำให้ดีถ้าเป็นบ้านไอนะเท้าพลิกฟ้องผู้ว่าการรัฐได้แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นเซเว่นก็หลงประเด็นไปทำร้านบุ๊กสมัยอยู่ช่วงหนึ่งเจ๊งนะครับตอนนี้ก็ปิดไปหมดแล้ว เหลือบ้างใช่เหลือบ้างแต่ก็คือเป็นธุรกิจที่ไม่ให้ความสำคัญแล้วไงอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็คือคิดสิ่งใหม่ๆคิดฝันสร้างฝันสานฝันและต่อมาครับ managing ก็ต้องรู้จักบริหารจัดการคิดเพื่อบริหารจัดการเหมือนกับเมื่อกี้เราเล่นเกมตอนเช้าแก้แบบฟอร์มซะทำงานจะได้เร็วขึ้น นะมีประสิทธิภาพมากขึ้น heart ครับ heart ก็คือเรื่องของ relation relating กับ caring คนเราต้อง สร้างความสัมพันธ์ครับจริงๆเนี่ยบางที่เนี่ยผมไปเล่นปุ๊บเนี่ย ผมอยากเจอภาพนี้ก็คือว่าพอให้เล่นว่าเกิดวันไหนปุ๊บทีมเดียวกันหน่วยงานเดียวกันสมมติพี่แป้งมีลูกน้องกี่คนต้องรู้หมดแล้ว รู้แม้กระทั่งว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ซะด้วยซ้ำรู้ด้วยว่าเกิดราศีอะไรรู้ด้วยว่ามีครอบครัวอย่างบ้านอยู่ไหน แต่ปรากฏส่วนใหญ่แล้วเราไม่รู้ นี่คือเป็นจุดบอดนั่นคือการอะไรครับ และ caring คืออะไรการใส่ใจกันการพูด you message ไม่ได้ใส่ใจ แต่ I message คือการใส่ใจ เห็นไหม รู้ไหมครับว่าเขาไม่สบาย ไปเยี่ยมเขาเลยนี่คือเรื่องของการ caring และสุดท้ายครับเรื่อง hand hand ก็คือเอาไว้สำหรับให้และทำงาน เราพบว่าในองค์กรส่วนใหญ่เน้นให้ทำงานแต่ไม่เคยให้อะไรกันเลย ให้ความช่วยเหลือบ้าง ให้กำลังใจกันบ้างตบไหล่กันบ้าง หัวหน้าบางคนไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับแค่เป็นไงครับทำตัวเป็นดาเอนโดฟินอ่ะ ขอฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอเผื่อเธอมีอะไรนั่งใกล้ๆเป็นเพื่อนแต่ลูกน้องทำโอทีจนไงกระอักแต่มันอยู่เป็นเพื่อนไม่ได้ทำอะไรแต่เป็นไงมันได้ความรู้สึกว่าไง เป็นกำลังใจให้กันเห็นไหมฮะแค่นี้ก็โอเคแล้วหัวหน้าบางคนดีแบบนั้นครับซื้อ KFC พิซซ่ามาเลี้ยงลูกน้องแต่ลูกน้องทำงานไปถูกไหมแต่เราพบว่าสังคมไทยหัวหน้าส่วนใหญ่ สั่งงานเสร็จแล้วเป็นไงครับ กะมาสายกับกะกลับก่อนอย่างเดียวเลยนะครับเอาละครับก็ทั้งหมดครบกระบวนการผมก็พยายามตัดบางกิจกรรมอะไรออกไปบ้างเพื่อเท่าที่เวลาเรานะครับเพราะฉะนั้น จบเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเรื่อง The Q Hero นะครับเราจะมาตั้งว่า Team Building ก็แล้วแต่นะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีจะดีมาก เพราะว่าหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่า ก็เพลียบ้างนะครับเดินทางตื่นแต่เช้า เดี๋ยวเชิญครับนัดเวลาอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวช่วงงานกลางคืนมีไหมฮะ เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าห้องพักเลยใช่ไหมครับ โอเคเชิญครับเชิญเลยแจกข้อมูลนะครับเรื่องห้องพักนะครับเรื่อง back to school นะครับ การแต่งตัวนะครับโอเคมีแบบประเมินวิทยากรเชิญครับประเมินเลยครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะแบบสอบถามวางไว้บนโต๊ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราร่วมกิจกรรมกับอาจารย์อีกนิดนึง เรามีกิจกรรมกับอาจารย์กาอีกแป๊บหนึ่งประมาณสัก15 นาที พอเราเสร็จกิจกรรมจากอาจารย์กากันแล้วนะคะแล้วก็จะรวมตัวถ่ายรูปหมู่ กล้องมีกี่ตัวฝากไว้เลยนะคะเดี๋ยวทีมงานจะถ่ายให้
ไม่ใช่ขอสั่งแต่ขอสั่ง